ลำดับต่อไปจะได้โอกาสเวนตานเมื่อจิตตะดวงวิญญาณของปีอายทรงพลกันทะ ได้รับทราบรับรู้โดยมีญาณวิถีจิตอันเป็นทิพย์ก็ขอให้ได้มารับเอา บุญกิริยาวัตถุตานไปตัดสองหน้าสองตาในฐานะอันอยู่อันไป อาจจะได้โอกาสเวนตานในโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับเนอ สา ธุสาธุสมันตาจากกาวาเลสุอิตากันจันตุเทวตาโยกตังปุญญังโน อาหานุโมตันตุกันหาน ตุ ภาลมุตา มัง พน โตฟังละฟังราพระมาวาดวิมานมวลขอเจิญจวนตั้งเตป่าและเตปินตนองอิน กินสองสวรรค์มหาพรหมมะโลกโลกาจืนจมบานตึงเต้าสีตนอันอยู่งัดสายังเจ็ดเหลี่ยมเล่มเขาอยู่กันทอนงับอันจากตัวไร่แก่หมู่กลุ่มกะบวดตั้งกลุ่มพันกันทะปะหมู่ไอส่วนซับปะคุดนาคน้ำหมู่กาเกียกับตั้งขอนาเจิญจวนแม่นางนองลาผู้มีนามมาก่อนชื่อว่านางแก้วนางนา ไทย แม่นอ ทอง รณี สาละวังเวงแห่งห้องสองสวรรค์จันฟ้า ตีชอกามาตึงเต้าอาดองค์การตั้งอามาตหมูสการในหนังสือหมายมาแจ้งจบทองตั้งเตปา มเหสตังอารักเต้าตั้งของบุญญาพิศาจจักไข่ของผู้ข้าขอได้อันเจิญนะมาอย่าได้ขาดอย่าได้ละร่างกับตังขอได้อันเจิญจิตตาดวงวิญญาณของเจ้าแม่จามเทวี ตีใดก่อสร้างร่างแป่งมายังณลำปูนณลำปางผู้ข้าขอได้อันเจิญมาอย่าได้ขาดอย่าได้ ราร่างกับตังขออัญเจิญจิตตาดวงวิญญาณของเจ้าป่อติ๊บจ้างอันเป็นต้นตระกูลณลำปางเจือเจ้าเจ็ดตนแห่งห้อง ผู้ข้าขออัญเจิญมาอย่าได้ขาดอย่าได้ลาร่างกับตังขออัญเจิญจิตตาดวงวิญญาณของเจ้าพ่อบุญญาวาดวงมานิเจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดได้ผู้ข้าขออัญ เจิญ มา ปตาอนุโมทนาถึงวาระขียาไตยาตาน ของกูข้าตั้งหลายนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีโยสันนิสิโน วารโพธิมูเรมารังสะเสนังสุจิตตังมาอันติงวิจัยโยสัมโพธิมาคันจิอนันตัญญาโนโลกุตตะโมตังปนามามะพุทธังตังปนามามะธัมมังตังปนามามะสังฆังสา สา ตุสาตุโอกาสะคาเดวะระองค์ สารีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าเก้าเงาแห่งมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายผู้ฟังตั้งไว้ใจใจเป็นที่เข้าไกล แห่งเนรปานดับทุกข์ในโลกวัฏสงสารเป็นอุตตมะจาติดีหลีที่นี้ผู้ข้าจะขอ วินิจฉัยเป็นโรคมะเร็งลูกหลานตันเต้าบ่ได้ลาสานำปอนี่นาขึ้นรถไปหงยาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากวัน เป็นเดือนเคลื่อนมาเป็นปีจนล่วงลุกมาถึงวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาตีสามสี่สิบนาที ปีอายทรงพลกันทะเอ๋ยก็ได้มวยมอน นอลา จี อี วา ยังมา อินดูสงสารปีอายสงพลนี่นา เล ยสงสารก็มาเป็นการยาน ยุง เหมือนสายยายกาม ปู งติดตาม หนอลามใบ คา ตามที่พระพุทธา ได้เตเตสนาไว้ว่าอนิจจา วัตสังขา รา สังขารนี่นา มันบ่ ฮู เตียงมัน ขอ นึกไป ตี จ้า อย่าได้ปากันผามาดน้อ นามนุษย์คนเฮาที่เกิดมาในโลกตั้ง โค งบางพ่องก็ตายเมื่อยามหนุ่มน้อยบางพ่องก็ตายเมื่อเป็นทารก และทารากา บางพ่องก็ตายเมื่อชรา แก่ เฒ่า บางพ่องก็หนี ไปบวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าพญามัจจุราชก็ยังบ่เว้นหนอลาสา คน ตึง บอกว่ามั่งมีสีทรัพย์คนทุกยากและอับงาจนก็จักตายเหมือนกันจุผู้คนคนไผ่จะหนีล่วงพ้นตึงบ่ ได้ แม่นแต่องค์พระ สัมมาสัมพุทธาเจ้า ทานนา ก็ยังเข้าสู่นิพพา นัง เหมือนดังวงกงชีวิต ของปีอายทรงพลกันทะนีนาอยู่กับลูกหลานตานเตาอายุของปีอายก็ได้เพียงแค่หกสิบสองปีแต่อานิจจามัจจุราจาก็มาจักฮือปีอายได้หนีตายไปเสียกว่า จอย มาตายละลูกหลานเนื้อได้มองตามนะก็ มีใจอะไรหา
เนี่ย
ป้อหนองอาตึง
มันไปปากกระโทษ ห้าสิบเอ็ด ถามถาม เพลงก่อน ผมบอกว่า
วัน ปอมาตายละตั้ง ควงแก้วและเกีย มาตายละทรัพย์สินนานาที่พ่อได้เคยหาก็ สั่ง มาตายละ แม่สุทินฮือได้กลับกลายเป็นแม่ไม้แม่ หา มีใจอะไรหาป้อหนอตึง วัน ว่าโอ ลา นอ ปอมาตายละไว้เหลือแต่หูใบน้อยๆลูกหลานคอหนองอาไป
ที่บ้านทำมาขายอะไรกัน บะหมี่ส้มกับแกงเจ็ดบาท อันนี้มันมันเม็ดส้มอย่างเขาฮ้อน
เดียว ยังบักกับอกกับใจกันว่าลูกหลานและเมียแป้งเหลียวพอผ่าสาดศพพอยามได้น้ำตามันถึงลูจะไหลบัง ลง อา แก้มอย่างมาอินดูสงสารนะพี่อายสมผลปี จ้า เอามารับสองตาตายอยู่ในโลกหีบลองหนองอาคน
ไอ้อันไหนยังโยมแม่ปัดของกินนัก
เดี ยว
ผมซุป
เมื่
ลูกของมายก
อปีอายเหย
แผงขึ้นเห็นนั่นนะ
ปีอายสมผลเหยปีอายได้ตายไปหลายวันหลายคืนอย่างอีดวงวิญญาณของปีอายปีเจ้าปีอย่าได้ไปสอดซอยราระเวเห
เมียว หมู่วันตาเปิ้น แผงเจ็ดอีกของกินกันนั้นนะ ยังหวานเลยนะ เมียวเมียว มันไม่ส้ม ส้ม
นขออย่าได้ไปมัววกวนขึ้นเหนือลองไต
เดี๋ยวแม่ ดีกว่าเกี่ยวข้าวนะ
ดวงวิญญาณเหย
หาไปขาย มีวันไหนมาไป
ดวงวิญญาณของปีอายสมผลกันทะปี
ในอำเภอเนี่ย วันนี้
จา เอาขอปีอายอย่าได้ไปขำแล ไป จ้า บัดนี้นาถ้าปีอายทรงผลกันทะเหย
ไม่ต่าง
ปีอายได้ยินเสียงอาจารย์นานเอคนบักเก่าเข้าบาตานเอิ้นหี
ต้องใช้ยากินแล้ว ไม่ต่างยากินอะไรเนี่ย
แล วก็ขอคือปีเจ้า
กูคือในกูฟังหลวงแดงโอ้สุดยอดสุดยอด
จุงรีบ เร็ว
อ่ะกูต้องถามงี้ หลวงแดง
มา อิน
เห็นกูเห็นหลุมมุงค้านะผมได้ขึ้น
พรหมตานตาวในโลกตัง โค งพระยาอินพระยาพรหมพระยา ยม มาราชเจ้า ขอเมตตาท่านไปจับจุงเอาดวงวิญญาณของนายสมพลกันทะปี จา ได้มานั่งคุกเขาไว้ หับเอาของกินและ ครู ตา คณะศรัทธาพี่น้องเอ๋ยที่มาร่วมในงานชาปนกิจประชุมเพลิงลองเหลียวไปพอผาสาทศพปีอายส่งผลเตอะตึงจะหันใบระกามันซอยอยู่ซอย
โอ้โหรู้เนี่ย
อาซอ
ป้าลำหน้าถามไปเขาเย็นผมยังเสียเป็นเป้าหมู
ยกันว่าเป็นบนดอย
ของแท้อยู่ มันโจ้อยู่
ก็คงจะมีแต่เหมยมองกุม
ป้าลำหน้านะ เอาแค่นี้ไม่ใช่ก็แม่ไข่ลูกแม่พัด
มาเตอ
ลืมป้าลำหน้า
มาเตอ มาเตอนามาเตอนา ปี จ้า
มันใจที่มันเปลี่ยนเป็นของแอร์นี่นะ
กระใจเรา จุงรีบเร็ว
ไปวัดโจเลย ลุงเด็กไปวัดโจนะ บอกว่าบ้านกูมีวัดโถนี่ เลย
มา บัดนี้นาปีไอสมพลกันทะได้มาตวนตายละลูกหลานตันเต่าน้องงา ปอยและน้องเปียวเฮยปอขอฝากแม่เจ้าแม่สุทินอันเป็นที่รักยิ่งของพ่อแม่มันเฮยสุทินบัดนี้ ข้าขอ ลา บุญกุศลที่ลูกหลานตานเต่าได้ทำในวันนี้นาก็ขอคือได้ ไปถึงยังดวงวิญญาณของปีไอ สมผลกันทะนานาจู ห้อง ปีไอได้ไปอาสาหลายที่ภาษาคำยอดซ้อยอดซ้อ บนสวรรค์เวียมา บน เอ เอวังวิจิตังอาวาสาเนอันว่าปีไอ สมพลกันทานานาก็ถึงอานิจกรรมไปแล้วฝูงญาติพี่น้องได้เก็บเสมียดสารีระร่างกายของพี่เจ้าได้นิมันตนาพระสงฆ์องค์เจ้ามาเทศมาสวดเป็นประจำกูคำกูคืนบัดนี้นาเจ้าภาพเขาเจ้าศรัทธาที่ได้ปาวนาตนตัวเป็นสำรับตันออกหมายมีแม่เกียงคำชื่อลายติดตามไปด้วย บัดนี้นาผู้ข้าทั้งหลายจะได้ปากันตานทอดแปลว่าละองค์ สรีสัพปัญโยพระพุทธเจ้ามาจิตนาพุทธเจ้าจงมีธรรมะเมตตาขับเอายังของกินของต้านของผู้ข้าทั้งหลายจะขออุทิศตานตอดไปหาผู้มีนา มาก่อนชื่อว่านายสมพลกันทะปณีนาผู้ข้าจะขอโอกาสเป็นต้านเป็นคำบาลีภาษาดีๆว่าสาธุโอกาสะมะยัง พันเตรสธรรมเทศนาตยวัตถุตานังนาวารัจตาปัตตะกังสุวรรณ ปัตตะกังโลหะปัตตะกังไอยะปัตตะกังศีสะปัตตะกังตาลุปัตตะกังวาลุกะมาติกะปัตตะกังพุทธา ธัมมะปามุขสะภิกขุสังฆัสสะทุติยัมปิตติยัมปิสัจจังเตมะอิตังโนสัพพะตานังอาภิสังอาสาธารานังโลกิยะโลกุตตาละสัมปตินันจะนิปานาปัจจโย โหนตุ โน